ก็จากประเด็นที่มีการพูดถึงนะครับในเรื่องของการจ่าย เบี้ยคนพิการแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งทางกรมบัญชีกลางเองแล้วก็ในส่วนของทางด้านสำนักงบประมาณแล้วก็องค์กร กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ชี้แจงนะครับในเรื่องของการจัดสรรที่อาจจะเกิดความล่าช้านะครับด้วยเหตุผลที่จะขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้ครับว่า เนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ย ในส่วนของเบี้ยคนพิการแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยจะมีการตั้งงบประมาณนะครับในเรื่องของปีงบประมาณของปี 63 นะครับซึ่งเท่ากับว่าข้อมูลที่ใช้เนี่ยเป็นข้อมูลของปี 62 เดือนกุมภาพันธ์ นะครับนั่นหมายความว่าตัวเลขนะครับที่จะมีการชำระนะครับจำนวนคนก็จะไม่ตรงกับความเป็นจริงจำนวนเงินก็จะไม่ครบกับในส่วนของ ที่จะตั้งงบประมาณไว้จะเป็นทั้งในส่วนของ เบี้ยผู้พิการแล้วก็เบี้ยของผู้ยังชีพผู้สูงอายุนะครับในส่วนของ เบี้ยผู้พิการเนี่ยในปี 2563 งบประมาณนะครับที่ตั้งเอาไว้เนี่ยณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ 1,834,000 กว่ารายนะครับซึ่งในขณะที่ณตอนนี้นะครับจำนวนกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องชำระในเดือนกันยายนปี 2563 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 265,608 รายนะครับนั่นหมายความว่าจำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ สูงขึ้นนะครับเช่นเดียวกันกับในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตอนที่มีการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 เนี่ยใช้ข้อมูลณ เดือนกุมภาพันธ์ 2562 เช่นเดียวกัน ซึ่งณวันนั้นเนี่ยจำนวนผู้สูงอายุนะครับมีอยู่ที่ 8,765,553 รายแต่ณ เดือน กันยายนนะครับได้ปรากฏว่ามี เพิ่มขึ้นอีก 184,538 รายจากเดิมที่ได้ตั้งงบประมาณไว้เพราะฉะนั้นจำนวนตัวเลขก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่ถามว่าทำไมถึงเกิดขึ้นในปีนี้ในเรื่องของการชำระที่เลื่อนขึ้นมาก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าก่อนปี 63 เนี่ย จะไม่ได้ใช้ในเรื่องของ e-payment นะครับนั่นคือปี 63 เนี่ยในส่วนของกรมบัญชีกลางในส่วนของ อปท.นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการที่จะจ่ายเงินให้กับทางด้านผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ ได้รับสิทธิ์เบี้ยพิการนะครับแต่ปรากฏว่าในปี 2563 ครั้งนี้เนี่ยมีการใช้ระบบ e-payment นั่นหมายความว่า ในส่วนของเงินที่ประชาชนจะได้รับเนี่ยจะได้รับโดยตรงเข้ากับทางด้านบัญชีของ ประชาชนเองเลยนะครับจากกรมบัญชีกลางนะครับซึ่งบางส่วนในปีนี้เนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ใช้วิธีโอนตรงให้กับประชาชนโดยตรงเข้าบัญชี แต่บางส่วนเนี่ยนะครับที่บางคนยังไม่ได้ลงทะเบียนที่จะรับโดยตรงเนี่ยก็ส่งมอบให้กับทางด้าน องค์กรส่วนท้องถิ่นไปจัดการนะครับซึ่งปีนี้ปรากฏจากตัวเลขเนี่ย 80% ของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์จะได้รับสิทธิ์โดยตรงเข้าบัญชีตัวเอง นะครับส่วน 20% ก็ยังเป็นในการที่จะให้ทางด้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยรับผิดชอบไปอาจจะไม่สะดวกในการที่จะมารับโดยตรงนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็อาจจะใช้เงินสดนะครับเพื่อที่จะนำไปให้กับทางด้านผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ได้รับเบี้ยพิการนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับไม่ใช่มีในเรื่องของที่ว่า งบประมาณไม่เพียงพอนะครับแต่เป็นไปเรื่องของระบบวิธีการชำระในแต่ละท่านถามว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรนะครับจากเดิมเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ที่ลงทะเบียนนะครับอย่างเช่นผู้พิการลงทะเบียนเนี่ยกว่าที่เขาจะได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องรอให้มีการอนุมัตินะครับแล้วก็ต้องรอไปจนกระทั่งมีการประกาศสิทธิ์อะไรต่างๆออกมาแต่ณวันนี้ระบบที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือว่าเมื่อใดที่ได้รับ การขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการหรือในจำนวนที่ว่า60ปีแล้วเนี่ยขึ้นทะเบียนออกมาแล้วเนี่ย ผู้พิการหรือผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินทันทีในเดือนถัดไป นะครับแทนที่ว่าจะต้องรอการประกาศสิทธิ์ออกมาซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้มีข้อกำหนดออกมาที่เราคิดว่าทำให้เกิดความล่าช้านะครับอย่างเช่นผู้พิการก็บอกว่ามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเป็นผู้พิการออกบัตรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเงินก็ยังไม่เข้าบัญชี แต่ณจากนี้ไปเนี่ยนะครับปี 63 ที่มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการชำระเงินเนี่ยก็คือว่าเมื่อออกบัตรแล้วเดือนต่อไปก็จะได้รับเงินทันทีตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความคล่องตัวให้กับประชาชน แต่ว่าในส่วนของปีนี้นะครับที่อาจจะยังมีในเรื่องของการที่ ความล่าช้าเนี่ยก็คือในเรื่องของระบบนะครับไม่ใช่เป็นในเรื่องของวิธีการที่จะลงทะเบียนหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ว่าได้มีการแก้ไขในเบื้องต้นนะครับโดยที่ว่า กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ได้รับอนุมัติให้โอนเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 เนี่ย จากเดิมรายการที่ดำเนินการที่บรรลุวัตถุประสงค์ไปแล้วก็ที่เราเรียกว่างบเหลือจ่าย นะครับบางครั้งเนี่ยในส่วนของอปทเนี่ยเขาอาจจะมีงบ ที่ดำเนินการอย่างเช่นงบ อาหารกลางวันนะครับ หรือว่างบที่จะให้กับทางด้านครูเพิ่มเติม ซึ่งถ้าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการลดการเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในส่วนของงบประมาณตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะโอนเงินไปทำเป็นอย่างอื่นได้ที่ผ่านมาจะก็ไม่ได้ปัญหาอะไรนะครับสามารถดำเนินการได้เพียงแต่อย่างที่เรียนก็คือว่าพอมาเป็นระบบ e-payment ณวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็เหมือนกับเป็น real time real time หมายถึงจำนวน คนที่เพิ่มขึ้นอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมเรียนพูดถึงเรื่องของเบี้ยผู้พิการเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 265,000 กว่าราย แล้วก็ในส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นมา 184,000 กว่าราย ผู้ที่ อยู่ในรายชื่อเพิ่มขึ้นมาทั้งหมดเกือบ 400,000 รายเนี่ยก็จะได้งบประมาณทันทีเลยในปีนี้หลังจากที่เขาได้ขึ้นทะเบียน แล้วก็ในเดือนถัดไปก็จะได้ทันทีเพราะฉะนั้นระบบอีกหน่อยเนี่ยนะครับถ้าผ่านในส่วนของปีนี้ไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับในส่วนของงบประมาณไม่ว่าจะเป็นการใช้ให้กับทางด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็ดีหรือว่าในส่วนของทางด้านที่เกี่ยวข้องกับกรมบัญชีกลางแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็จะได้รับ เงินที่โดยตรงเข้าบัญชีแล้วก็รวดเร็วนะครับส่วน ประชากรนะครับที่จะเพิ่มขึ้นมาในส่วนของผู้สูงอายุเองหรือว่ามีการลงทะเบียนผู้ที่จะเป็น ได้รับสิทธิ์ในเรื่องของเบี้ยผู้พิการก็จะได้รับได้ทันท่วงทีทันทีเลยโดยไม่ต้องไปรอนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ขออนุญาตที่จะชี้แจงนะครับให้ทุกๆท่านได้ทราบ